เทียบทุนแล้ว
ทุนแล้ว
โอ้โห
ตัวเรือที่มีลายเอาไว้เพื่อกลับไปเหนือก็ถอดโขนนี้ออก เอาไปใส่โขนพญานาค
เอา
คำว่าพญานาคก็คือเป็นการอุดมสมบูรณ์
ให้เต็มที่
สัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง
ครับ
แต่วันนี้ยังไม่ต้องนะยังไม่ต้องฝนนะดิอุดมสมบูรณ์เนี่ยยังไม่ต้อง
ว่า ไปตกหน่อยแถวสามงามนั่น ถ้าบ่ทองกูจะได้มีน้ำเยอะๆ
วันนี้ถ้าจะตกก็ตก อีกนาน ผมลอง
สิงห์รายจากวัดฉางประทุมธานี ในนามของสิงห์ประทุมครับ ดูซิว่าเที่ยวนี้สิงห์ปทุมนั้น จะประหักประหาร ป.ฐิติภัทร พรวิเชียรได้หรือไม่ ลงพายแล้ว ออก มาแล้
มาแล้วเจ้าพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรจ๋าเหลือเที่ยวนี้ดูกันทั่วประเทศไทยถ่ายทอดสดผ่าน
ว
FC แฟนเรือยาวดูที่ว่าเที่ยวนี้สิงห์ปทุมล่องน้ำสีแดงฝั่งกระโนนจากวัดช้างน้อยท่านทนายโชคใจอ่างแก้วจะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยปอทิติพัฒน์พรวิเชียรวัดบางพยอมเอาเป็ดได้สาวสปอร์ติเตอร์ไม่ดังแล้วเป็ดมันดำเนินการด้วยเอาทีเที่ยวนี้จะบดจะบี้จะขยี้กันได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้รองน้ำสีแดงในนามสิงห์ปทุมทางจากจังหวัดปทุมธานีวัดฉางทนายโชคชัยอ่างแก้ววันนี้นำมาเว้ยวันนี้มาดีเหลือเกินเว้ยหมายมั่นมันมือจะไปชิงกับพันแสงให้ได้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจำต่างคนต่างไว้ว่าแล้วปอปฏิบัติบอกว่าถ้าอย่างนี้ไม่น่าจะทันแล้วจ้า
ลักษณะนี้ก็แน่นอนครับเพราะร่องน้ำแดงนั้นแรงซะจริงๆครับในนามสิงห์ปทุมจากวัดฉางเรือดีของทนายโชคชัยอ่างแก้วครับที่ร่วมงานประสานใจกับป๋าหลังสรรเพตาก็เคยร่วมด้วยช่วยกันในนามของสิงห์ปทุมครับเรือดีจากปทุมธานีครับนั่นก็คือสิงห์ปทุมพาเรือดีหนี
ฮะ
ป.ฐิติภัทร พรวิเชียรเข้า
เส้นชัย
ก็แน่นอนครับกรรมการยกธงตัดสินให้ สิงห์ประทุมเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
ท่านผู้ชมครับ ต่อไปนี้ จะเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรือยาวเล็ก